แซลมอนจานละสามร้อยห้าสิบนะยาย
อื้อรสชาติน่ะไม่ผ่าน
อาหารสั่งมาแล้วกินไม่ได้ ร้านไม่คืนเงินนะ
อร่อยแต่เผ็ดไปหน่อย มีเมนูกุ้งอีกไหมหนูอื
นี่ยาย
ม
มันเยอะไปแล้วนะ คิดตังค์ก่อนไหม
เอ๊ะกระเป๋าตังยายหายไปไหนเนี่ย กระเป๋าหายไปไหน
ช่วงนี้ร้านเราไม่ค่อยมีลูกค้าเลยอะขืนเป็นอย่างนี้ต่อไปนะ ร้านเราต้องไม่รอดแน่ๆเลย
อืมงั้นก็ขายของออนไลน์สิคะคุณออม
ฉันก็สมัครไปแล้วแหละ แต่ไม่รู้ว่าจะพอจ่ายค่าเช่าหรือเปล่า สัญญาเช่าที่นี่ก็ตั้งหนึ่งปี เอ้ายาย มาทำอะไรที่นี่อ่ะ ที่นี่มันร้านอาหารนะ
ก็ใช่ไงยายจะมาสั่งอาหารทานเห็นลูกชายแนะนำมาเออที่นี่มีอาหารไทยไหมอย่างเช่นข้าวแกงอย่างเงี้ยมีไหม
จะมีได้ยังไงคะ ที่นี่มันภัตตาคารนะคะ ไม่ใช่ร้านขายข้าวแกง
งั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวยายลองชิมดูแล้วกันจริงๆแล้วยายก็ไม่ชอบหรอกนะอาหารแนวเนี้ยแต่ลูกชายเขาแนะนำมาบอกว่าอร่อย
แล้วสรุปยายจะเอาอะไร
เออปลาอะไรนะสีส้มๆอ่ะปลาปลาดิบเหรอ
ใช่ปลาแซลมอนหรือเปล่าคะ
เออนั่นแหละนั่นแหละปลาแซลมอนใช่ไหมจานละเท่าไหร่ล่ะ
แซลมอนจานละสามร้อยห้าสิบนะยาย
โอ้จานละสามร้อยห้าสิบเลยเหรอเออเออเอามาก็ได้ลองเอามาชิมดู
งั้นคุณยายเชิญนั่งตรงนี้ก่อนนะคะ
โอ้โหสีสดน่ากินจังเลยนะเอ๊ะเขากินกันได้ยังไงเนี่ยเอ้ยรสชาติน่ะไม่ผ่านแต่ลูกชายยายล่ะชอบชอบ
ไม่บอกก็รู้แหละว่ากินไม่เป็น
นี่หนูปากยายอาจจะไม่ถึงอ่ะมีอะไรแซ่บๆไหม
อ๋อ ถ้าเป็นเมนูแซ่บๆ ร้านเรามียำกุ้งสดค่ะ
โอเคงั้นเอามาที่นึง
ได้ค่ะ
เดี๋ยว ยาย อาหารสั่งมาแล้วกินไม่ได้ ร้านไม่คืนเงินนะ ยำกุ้งสดจานละร้อยแปดสิบนะ
อ้าวร้อยแปดสิบก็ร้อยแปดสิบไหนลองเอามาชิมดูสิ
ได้
โอ้น่ากินจังเลยน้ำจิ้มต้องแซ่บแน่ๆเลย อืม แซ่บจริงๆอร่อยจริงๆอือหือ อือหืออร่อยแต่เผ็ดไปหน่อยมีเมนูกุ้งอีกไหมหนู ยายชอบกินกุ้งเมนูแบบนี้น่าจะเป็นของหนุ่มๆสาวๆเขา
อ๋อ ทางร้านเรามีทอดมันกุ้งด้วยนะคะ
เอออันนั้นแหละเอามาเอามา อืมอร่อยผ่าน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  เออหนูร้านนี้มีเมนูอาหารจีนไหม
มีค่ะ
งั้นจัดมาให้ยายหน่อย
ได้เลยค่ะ
โอ้น่ากินทั้งนั้นเลย อืม ใช้ได้ใช้ได้ อืมไหนลองอย่างนี้ดูหน่อยสิ อืมน่าอร่อย อืมอร่อยอร่อยทั้งสองอย่างเลยนะเนี่ยอื
นี่ยายมันเยอะไปแล้วนะ
ม
คิดตังค์ก่อนไหม
เยอะแยะอะไรหนูของหวานยังไม่ได้กินเลย
ฮะ ยังมีของหวานอีกเหรอ ก็ได้ กินเสร็จเดี๋ยวจะได้รู้ว่ามีปัญญาจ่ายไหม
หนูเอ้ยอย่าดูถูกกันให้มากนักเลยไปเอามาเหอะเดี๋ยวยายจ่ายเอง
หนูไม่ได้ดูถูกยายนะ แต่หนูดูจากสารรูปยายแล้วอะมันก็น่าระแวงอยู่นะ น้องดาวไปเอามา
ค่ะ
อือหือสุดยอดเลยนะเนี่ยร้านหนูเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
อ่าหนูคิดตังค์ด้วย
ได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ
เอ๊ะกระเป๋าตังค์ยายหายไปไหนเนี่ยกระเป๋าหายไปไหนเออว่าวางไว้ตรงนี้ไปไหนล่ะเนี่ยเอ๊ะหนูเห็นกระเป๋าตังค์ยายไหม
อันแน่ยาย ว่าแล้วต้องมามุกนี้ ตอนยายเข้ามา หนูเห็นยายเข้ามาตัวเปล่านะ ไม่ได้มีกระเป๋ามาด้วย
เออสงสัยยายลืมไว้บนรถแน่ๆเลย
แล้วรถยายอยู่ไหนล่ะ
อ๋อลูกชายป้าเขาขับมาส่งเขาไปธุระเดี๋ยวเขามารับ
งั้นยายก็โทรตามลูกชายสิ
อ๋อโทรศัพท์ยายอยู่ในกระเป๋ายายจะโทรได้ยังไง
โห ยายจะเนียนกินฟรีเหรอ นี่มันมิจฉาชีพชัดๆเลยนะเนี่ยยาย อยากติดคุกตอนแก่เหรอ
ยายไม่ใช่มิจฉาชีพรู้ไหมว่ายายทำไมต้องสั่งอาหารเยอะๆแบบนี้
รู้สิ ก็ยายอยากกิน แต่ไม่มีปัญญาซื้อไง
หนูเอ้ยอย่าดูคนแต่ภายนอกสิบริษัทลูกชายยายอ่ะเขาจะจัดงานเลี้ยงลูกชายยายเขาชอบอาหารร้านนี้ยายก็เลยมาชิมดูก่อนเนี่ยรสชาติดีมากๆเลยนะยายว่าจะสั่งอาหารไปลงโต๊ะจีนอ่ะสองร้อยโต๊ะ
สองร้อยโต๊ะ สารรูปอย่างยายเนี่ยสองร้อยโต๊ะ เอาโต๊ะนี้ให้รอดก่อนไหม ก่อนที่ยายจะสั่งสองร้อยโต๊ะ
แล้วหนูไม่เชื่อแล้วหนูจะให้ยายทำยังไงหนูจะให้ยายล้างจานให้เลยไหม
ยาย ดูละครมากเกินไปหรือเปล่า ยายต้องล้างจานอีกกี่ครั้ง ถึงจะพอค่าอาหารหนู
เออแม่มีเรื่องอะไรกันเหรอครับ
อ้าวมิ้วมาพอดีเลยลูก
นี่แม่คุณเองเหรอ
ใช่ครับมีอะไรหรือเปล่าครับ
ก็เขาสั่งอาหารเยอะแยะแล้วก็ไม่ยอมจ่าย คุณมาก็ดีแล้ว จะได้เอาเงินมาจ่ายฉัน หรือว่าก็ไม่มีเหมือนกัน
คุณใจเย็นๆที่แม่ผมสั่งอาหารมาเยอะอะเพราะท่านอยากจะชิม
ชิมก็ต้องจ่าย ไม่มีที่ไหนหรอกนะ ที่เขาจะให้กินฟรีแบบเนี้ย
เรื่องเงินไม่มีปัญหาหรอกครับแม่ผมไม่ได้กินฟรีอยู่แล้วแต่คุณคงลืมไปมั้งว่าเราเคยโทรคุยกัน
โทรคุย ฉันจำไม่ได้อะตอนไหน
ผมโทรมาจากบริษัทวีคิสมายไงบริษัทผมจะจัดงานเลี้ยงจำไม่ได้หรอครับ
วีคิดสมาย คุณจิรายุ
ใช่ผมเอง
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ฮะ บริษัทวีคิดสมายเหรอคะ เออจะจัดงานเลี้ยงเหรอคะ โห ได้ค่ะ เอ่อ คุณอะไรนะคะ อ๋อ คุณจิรายุ ฮะ เป็นเจ้าของบริษัทเลยเหรอคะ เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ แต่คุณจิรายุจะจัดงานวันไหนเหรอคะ ช่วงสิ้นเดือนเหรอคะ อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ว่างๆเข้ามาชิมฟรีได้เลยนะคะ อ๋อ ไม่คิดเงินเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ รอดแล้ว คุณจิรายุ ออมขอโทษนะคะ คุณยาย ออมขอโทษนะคะ งั้นอาหารมื้อนี้ออมไม่คิดตังค่ะ ออมให้กินฟรีเลยค่ะ อืมเมื่อกี้คุณยายบอกว่าอร่อยใช่ไหมคะ คุณยายจองเลยไหมคะ คุณจิรายุว่าไงคะ จองไหมคะ
คุณแม่อาหารอร่อยถูกปากไหมครับ
อร่อยมากถูกปาก
เห็นไหมล่ะคะ ออมบอกแล้วว่าอาหารร้านออมอะอร่อย
แต่ไม่ถูกใจ
ทำไมล่ะคะคุณยาย ออมเอามาให้ชิมน้อยไปเหรอคะ เดี๋ยวออมจะเอามาเพิ่มให้อีกนะคะ คุณยายรอแป๊บนึงนะคะ
หนู เดี๋ยวยายจะขอสอนอะไรหน่อยหนึ่งนะ
ได้ค่ะ อะไรเหรอคะคุณยาย
หนูแต่งตัวดีสะอาด แต่จิตใจสกปรก
ค่ะ
คนเราอ่ะอย่าดูกันแต่ภายนอก ต้องดูที่จิตใจ การดูถูกคนน่ะ ไม่ทำให้หนูดูดี แต่ทำให้หนูอ่ะดูต่ำลง
ค่ะคุณยาย หนูขอโทษนะคะ
มิ้ว
ครับคุณแม่
จัดการค่าอาหารบนโต๊ะให้แม่หน่อยนะ
ได้ครับ
คุณยายคะ แล้วสองร้อยโต๊ะเหรอคะ
แคนเซิล
สองร้อยโต๊ะ ปากไม่ดี ปากไม่ดี
จำไว้นะครับ อย่าเพิ่งตัดสินอะไร ถ้ายังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดจริงๆ การใจร้อนผีผามไม่ได้ช่วยทำให้อะไรดีขึ้นเลย แต่เราควรใจเย็นและรับฟังความจริงจากอีกฝ่ายหนึ่งก่อน แล้วค่อยตัดสินอีกทีว่าอะไรถูกอะไรผิด มันก็ไม่สายเกินไปนะครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน